บริษัท สบายแฟมิลี่ จำกัด จัดงาน SabuyWedding Festival twenty twenty-four งานแสดงสินค้าและบริการเพื่อการจัดงานแต่งงานครบวงจร มีร้านค้าและบริการคุณภาพที่คู่บ่าวสาวรุ่นพี่แนะนำมากกว่า สองร้อย ร้าน อาทิสถานที่จัดงานแต่งงาน โรงแรมชั้นนำ แบรนด์ชุดแต่งงาน ช่างภาพและอื่นๆ พร้อมกิจกรรมพิเศษ เช่น แฟชั่นโชว์ชุดแต่งงาน และการพูดคุยในหัวข้อ เรื่องเพศพูดได้ ว่าด้วยเรื่องของคู่ชีวิต นอกจากนี้ยังสามารถติดตามความเคลื่อนไหวของ SabuyWedding ทาง ไลน์ แอท SabuyWedding เพื่อรับดีลสุดคุ้มและสมัครสมาชิก รับส่วนลดจากโรงแรมและร้านค้าชั้นนำอีกด้วย
ค่ะก็งาน SabuyWedding Festival นะคะเป็นงานใหญ่ที่สุดนะคะของเว็บ SabuyWedding ค่ะซึ่งปกติอะเว็บเราเป็นเว็บอันดับหนึ่งอยู่แล้วด้านการแต่งงานนะคะแต่ว่าเราก็รวมซัพพลายเออร์ค่ะประมาณ สองร้อย ร้านค้านะคะมารวมกันที่นี่ก็มีโรงแรมกว่า ห้าสิบ โรงค่ะชุดแต่งงานแล้วก็ทีมดีไซเนอร์นะคะแล้วก็ organizer planner ตัวท็อปของวงการมากันหมดเลยค่ะตอนนี้นะคะเทรนด์ของการจัดงานแต่งงานเราคิดว่ามีความ open มากขึ้นนะคะสำหรับคู่รักที่ไม่ใช่คู่รักชายหญิงเท่านั้นนะคะอย่างธีมของเราปีนี้ก็มาในธีม Love Wins ค่ะก็สนับสนุนให้คู่รักนะคะทุกเพศนะคะแต่งงานเพราะว่าจริงๆแล้วมันเป็น moment ที่เราได้เฉลิมฉลองความสุขร่วมกับคู่ของเราค่ะต้องบอกว่าจริงๆต้องขอบคุณคู่บ่าวสาวทุกคู่นะคะกระแสตอบรับคือดีมากจริงๆแล้วบางคนอ่ะมาเดินสองปีนะพอรู้ว่าจะต้องเตรียมตัวแต่งงานค่ะแล้วก็บอกต่อๆกันสำหรับคู่ที่จะแต่งงานในปีต่อไปด้วยนะคะคือกระแสตอบรับดีมากทุกปีก็ขอบคุณคู่บ่าวสาวทุกคู่ด้วยค่ะต้องบอกว่าความพิเศษภายในงานนะคะนอกจากเรามีร้านค้าครบทุกหมวดจริงๆแล้วนะคะเราไม่ได้มีแต่ร้านค้าหรือโปรโมชั่นเท่านั้นนะคะเรายังมีช่วงที่ session ให้ความรู้ที่จริงๆแล้วเป็นช่วงที่บ่าวสาวชอบกันมากนะคะแล้วก็มี Wedding Showcase จาก Wedding Planner ชื่อดังมาในงานให้ด้วยค่ะแล้วก็ในงานนะคะเรามี Cashback นะคะให้คู่บ่าวสาวที่มาช้อปปิ้งในงานนะคะได้ลุ้นรับกลับไปด้วยค่ะบอกว่าตอนนี้ SabuyWedding นะคะจัดแบบโปรโมชั่นพิเศษสำหรับบ่าวสาวที่ register ในเว็บค่ะทุกคนจะได้รับ point นะคะสามารถ redeem นะคะเป็น voucher ส่วนลดจากร้านค้าชั้นนำได้เลยค่ะก็มีมากกว่า สองร้อย ร้านค้าค่ะในแอปของเราค่ะก็บอกว่ากิจกรรมที่น่าสนใจภายในงานนะคะจริงๆแล้วนอกจากกิจกรรมแฟชั่นโชว์ on stage ที่มีทุกปีแล้วนะคะปีนี้เรายังมี guest speaker ที่น่าสนใจที่หลากหลายมากเลยค่ะแล้วก็เรามี partner นะคะยังมี เค ที ซี มาร่วมให้โปรโมชั่นนะคะแล้วก็มีโรงแรมจากต่างจังหวัดที่เป็น destination wedding มาด้วยค่ะจริงๆแล้วถ้าเกิดว่าคู่บ่าวสาวคู่ไหนนะคะจะแต่งงานนะคะอยากให้ถึงนึกถึงงาน SabuyWedding Festival ค่ะเราจัดกันทุกปีปีละครั้งนะคะแล้วก็โดยทั่วไปก็สามารถนะคะหาข้อมูลนะคะได้ที่เว็บไซต์ SabuyWedding แล้วก็โซเชียลมีเดียของ SabuyWedding ทุกช่องทางเลยค่ะ